ได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์ของนักท่องเที่ยว เมื่อเจอโขลงช้างจะเลี้ยวกลับ ล้อตกร่องไม่สามารถที่จะ แล่นได้นะครับ จึงจอดอยู่แบบนั้น ในขณะที่โขลงช้างก็เดินใกล้เข้ามาแล้ว ที่เดินนำหน้าคือแม่ด้วนนะครับ ที่เดิน ตามมาเข้าใจว่าเป็นแม่บุษบา นะครับเดินไปกินไปนะครับ ไม่ได้รีบร้อนนี่คือน้องเวหาครับ ชัดเจนครับนี่คือลักษณะของน้องเวหา และที่เดินตามมา น่าจะเป็นสร้อยสุวรรณาครับยังคอยเดินดูแลและประกบน้องเวหาอยู่ไม่ห่าง นี่คือบรรยากาศของวันนี้นะครับ วันที่หก มกราคมสองห้าหกแปดเวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาครับ เป็นความโชคดีจริงๆครับได้เจอน้องเวหาตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียว สมกับการรอคอยครับ เวหาสมกับเป็น ลูกของแม่ด้วนนะครับ เดินตามหลังมาก็คือภูผานะครับ ตอนนี้ภูผาเดินอยู่ห่างๆและคอยดูแลความปลอดภัยให้กับโขลงช้าง ในคราวหน้าแอดมินก็จะ นำเสนอ ช่วงเวลา แบบละเอียดยิบเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ขอนำ ช่วงสุดท้าย มานำเสนอก่อนนะครับ เพราะเป็นจุดที่สำคัญและก็ได้ชม การเดินของน้องเวหาอย่าง สวยงามเลยทีเดียว เจ้าหน้าที่ขับรถมา ในขณะที่ โขลงช้างก็ ยังเดินมาไม่ถึงนะครับ แต่ก็เดินใกล้เข้ามาแล้วนะครับ มาดูว่าจะขยับรถทันหรือไม่นะครับ ในนั้นก็มีสร้อยสุวรรณาอยู่ด้วย ยังออกอาการแก่นแก้วดูแลโขง แต่เมื่อมีภูผาภูผาก็ดูแลด้านหลังให้นะครับ นี่ครับสถานการณ์แบบนี้ เจ้าหน้าที่ไปกันโขลงช้างเอาไว้นะครับนี่ครับไม่ให้เดินขึ้นมาได้นะครับในขณะที่ รถยนต์อีกคันหนึ่งก็พยายามลากรถนักท่องเที่ยวออกมา น่าจะสำเร็จแล้วครับ ลากอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่จริงๆครับที่ ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับ ดูแลทั้งช้างและนักท่องเที่ยวและทุกคนครับที่ ผ่านไปยังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ รอยบุบนี่ก็คือ รอยกระแทกของช้างนะครับ ร่องรอยแบบนี้ชัดเจนครับ นี่ครับใช้ เท้าแตะไปที่งวง จากนั้นก็ขับรถยนต์ออกไปนะครับ ไปดูแล อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านหน้ามีเจ้าหน้าที่ อีกชุดหนึ่งคอยดูแลนะครับ ป้องกันไม่ให้รถนักท่องเที่ยวผ่านมาในระหว่างที่ ช้างกำลังเดินอยู่กลางถนนครับ สร้อยสุวรรณาเริ่มแสดงบทบาทแล้วครับ นี่คือสร้อยสุวรรณาและไพลินนะครับนี่ครับ สังเกตว่าทั้งสองนั้นหน้าตาคล้ายกันมากครับ สร้อยสุวรรณาหลังจากที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เดินนำหน้าแล้วครับ น้องเวหานั้นอยู่กับแม่ด้วนนะครับจะเห็นน้องเวหาเดินอยู่ ตามหลัง ไพลินอยู่นะครับนี่ครับยืนรอน้องอยู่นะครับแม่ด้วนก็กินแบบสบายใจครับ ตอนนี้แม่ด้วนเริ่มตามมาแล้วครับ นี่คือน้องเวหาครับนี่ครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ครับ สง่างามจริงๆครับ สมกับที่รอคอยครับ จุดนี้จะเป็นช่องเดินหลบเข้าไปในป่านะครับ เจ้าหน้าที่เห็นว่า มีช่องให้ ช้างเข้าไปได้นะครับ แม่ด้วนหันหน้ามามองนิดหนึ่งครับ สุดท้ายแม่ด้วนยอมนะครับนี่ครับพยายามที่จะผลักดันให้โขลงช้าง เข้าไปในป่านะครับเพื่อให้ รถยนต์ของนักท่องเที่ยวสามารถแล่นผ่านไปได้ครับ เป็นช่องทางเดินของช้างอยู่แล้วนะครับ ยอมแต่โดยดีครับ ก็มีสร้อยสุวรรณานะครับหลังจากนี้ก็จะหันมามองนิดหนึ่งครับ แต่แม่ด้วนนั้นเดินปิดท้ายอยู่นะครับ